ครับผมวันนี้มีตัว 3 ดอก 2 จุดมารีวิวนะครับผม ขอบอกว่าตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลด้วยนะครับผมไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาใดๆนะครับผมสถิติการลบมาทั้งหมดครับลบมา 1,100 11,000 นะครับผม 11,000 ชนะทั้งหมดนะครับ 6,000 กว่านะครับแพ้มา 4,000 กว่านะครับอัตราชนะ 51% kill 180,000ครับผมตายแสนแสนหน่อยๆนะครับผม kill death 56% ครับ headshot 22% ครับหนีลบมา 5,000 นะครับ มาดู มีแคป point อยู่ในตัวเหลืออยู่ 185,000 นะครับผม point มีอยู่ 185,000 นะครับยังไม่ยืนยันอีเมลครับตัวนี้มาดูของครับครบสัสๆตัวนี้นะครับผมนี่ครับปืนเยอะเลยครับตัวนี้ อันนี้อาร์คถาวรนะครับ AK ครับผมอาร์คถาวร AK ติดบอมนะครับผมงะที่เพิ่งขายไปครับผม item rare 3 วัน 3 วันอาร์คดำเหลือ65 วันยังไม่เปิดใช้ครับ นี่ครับคิด P90 ครับผม MP7 MP7S มีหมดนะครับปืนเยอะนะครับตัวนี้เยอะมาก3 วัน 6 วัน คิดดำ100 วันยังไม่เปิดใช้นะครับคิดดำ100 วันยังไม่เปิด นี่ครับยังไม่ ที่สำคัญคือตัวนี้ไม่ยืนยันอีเมลนะครับเป็นตัวที่ perfect สุดๆนี่ครับปืนเยอะมาก snipe เขียว Barrett M200 ครับครบหมดครับ snipe เขียว Barrett M200 ครับผมทั้ง Barrett ทั้ง M200 ครับ อันนี้3วันนี้3วันซองนะครับผมซองพวงซองดำซองลายไม้ซองขาว ซองพวงเนี่ยครับสเปซนี่ครับ7วันพกนะครับผมพกโม่ก๊อกพกคู่ทอง พกคู่ทองนะครับนี่ครับพกโม่ทองครบหมดนะครับปืนเยอะสัตว์ตัวนี้ครบเลย เบเล่2ใบครับฉายาครบ2ช่องครับ item ครับ1ชิ้น11ชิ้นมาดูฉายาครับผม ฉายานะครับผม snipe ครบ คุมครบนะครับวิ่งครบลั่นขาช่องสุดท้ายพกช่องสุดท้ายระเบิด2ช่องสุดท้ายแล้วก็อันนี้ช่องสุดท้ายครับตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step 2นะครับและอีเมลนะครับไปใส่เมลของตัวเองได้เลยครับไปยืนยันเมลตัวเองได้เลย